สวัสดีค่ะทุกคนพบกับปิ่นนะคะ ช่อง Pin Pa Tour นะคะ วันนี้เราจะพามาที่งานลำขนาดกาดหมั่วค่ะ งานก็จะมีเริ่มตั้งแต่วันที่ 3-14 พฤศจิกายน 64 นี้นะคะ อยู่บริเวณชั้น 2 ของ เจเจมอลล์ ค่ะ เขาก็จะมีร้านค้าเยอะแยะเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูกันค่ะ ร้านแรกก็จะเป็นร้านหมูยอนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ก็มีร้านค้าเยอะแยะเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เชิญมาได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมจีนนะคะ ขนมจีนน้ำเงี้ยว ขนมจีนน้ำยาป่า แล้วก็ข้าวซอยนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพืชผักทางการเกษตรนะคะ ก็จะมีฟักทอง มีผัก แล้วก็มี อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในงานลำขนาดกาดหมั่วนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถเดินทางมาช้อปปิ้งสินค้าของพี่น้องเราทางภาคเหนือได้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูบรรยากาศภายในรอบๆนะคะ ว่าสินค้ามีอะไรมั่งนะคะ เยอะแยะมากเลยค่ะ คนก็เริ่มมาเยอะกันนะคะเนี่ย สินค้ามีให้เลือกสรรเยอะแยะเลยนะคะ สนใจก็มาช้อปปิ้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพบกันคลิปต่อไปค่ะ